เมื่อพูดถึงคุณแตงโม พูดถึงคลิปที่มันถูกปล่อยออกมา พูดถึงรูปภาพเนี่ยที่แบบหลายคนก็บอกโอ้โหมีการนั่งอยู่ท้ายเรือ ไม่ใช่แค่คุณแตงโมกับคุณแซนที่ได้มีการกล่าวอ้างกัน
อืม
คุณกระติกก็ไปนั่งอยู่กับคุณแซนไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นอุ้ยหลายคนก็เลยแบบอะไรจริงอะไรไม่จริง แต่ทั้งนี้ค่ะเมื่อวานนี้คุณกระติกก็ได้ไปออกรายการ อันนี้ต้องกล่าวถึงเพราะว่าเขาได้ไปออกรายการโหนกระแส
ค่ะ
เป็นการออกมาให้ข้อมูลกับช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าเธอเนี่ยถูกโจมตีอย่างหนัก แล้วเธอเหมือนแบบต้องการจะอธิบายในมุมของเธอบ้าง
ค่ะ
คือฉันก็คนคนหนึ่งใครจะไปคาดคิดว่ามันจะเกิดแบบนี้
อืม
คุณกระติกก็เลยได้มาให้สัมภาษณ์ในรายการนะคะ โดยเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นล่าสุดทั้งหมด ยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุนะคะ โดยรูปที่ถูกปล่อยออกมา อยากจะให้ตั้งข้อสังเกตเอาบ้าง ว่าคลิปทุกอย่างเนี่ยรูปภาพที่มันถูกเปิดเผย คุณแตงโมเขาก็สนุกดี เขาก็มีความสุขดี
ค่ะ
และรูปที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็เป็นกล้องของแตงโม จึงมีแต่รูปของตนนึกออกไหมเหมือนเราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกันเราก็ต้องถ่ายเพื่อน
อืม
เราคงไม่ถ่ายคนอื่นเยอะใช่ไหมเพราะว่าแตงโมเนี่ยเป็นคนถ่ายให้
ค่ะ
ส่วนเรื่องราวของรหัสเพจ Facebook ตนเองเนี่ยไม่ทราบ และก็ไม่เคยเข้าไปลบรูปด้วย ทุกอย่างอยู่ในสำนวนคดีของตำรวจแล้ว
อืม
และเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ คุณแม่ของคุณแตงโมก็ได้มีการส่งกำหนดการวันเผาของคุณแตงโมมาให้ ก็เลยขอโทรไปถามหน่อย เป็นยังไง แต่คุณแม่ไม่รับสายกระติก ก่อนที่จะมีจดหมายอ้างว่ากระติกเนี่ยเขียนรับสารภาพ แล้วมันก็ถูกเผยแพร่ออกไป ทิ้งไว้หน้าบ้านแตงโม โดยมีการกล่าวหาคุณกระติกด้วยนะคะ ว่ามีการกรีดขาแตงโม แล้วก็มีการล่อลวงคุณแตงโม แถมยังมีการลงมือสังหารแตงโมด้วย
ค่ะ
พอคุณแม่ได้จดหมายนี้ก็เลยเหมือนกลับมาถามมันอะไรยังไง ทีนี้คุณกติกก็เลยชี้แจงไปว่ามันไม่ใช่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลย และข้อมูลทุกอย่างให้กับตำรวจไปแล้ว มีการตรวจลายนิ้วมือด้วยว่าสิ่งที่มันเป็นจดหมายเพิ่มขึ้นมานะคะ มันไม่ใช่ลายมือของคุณกระติกนะ
อืม
แล้วตำรวจก็เช็คอย่างถี่ถ้วนแล้วทุกอย่างเนี่ยคุณกติกย้ำเลยว่าอยู่ในสำนวนคดีความ
ค่ะ
นั่นแปลว่าทุกอย่างที่มันเคยแบบว่าเราได้เห็นนะตอนนี้บางอย่างที่มันไม่เคยถูกเปิดเผย มันอยู่ในการตัดสินการรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานไปแล้ว
ค่ะ
ส่วนเรื่องคลิปแตงโมที่นั่งอยู่บนเรือนะคะ แล้วก็มีการกระแทกนะคะของเรือ คืออันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนว่าอาจจะมีใครหลายคนได้เห็น
อืม
แต่ทางเราขอไม่เปิดเผยนะคะอาจจะรับทราบแล้วว่ามันคือคลิปอะไรนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นลักษณะนั่งอยู่แล้วก็มีการพูดจากันนะคะ ทีนี้คลิปนั้นคุณกระติกเป็นคนถ่ายโดยใช้มือถือของคุณแตงโม ถ่ายในช่วงที่บริเวณเนี่ยขาออกไป
ค่ะ
นะคะ ส่วนขากลับจะขับช้าๆ นั่นแปลว่าตอนออกตัวตอนที่สว่างๆเนี่ยเขาขับเร็วจริงแต่ตอนขากลับในช่วงที่มันเกิดเหตุเหมือนเขาบอกว่าขับช้าลง
ค่ะ อืม
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญแตงโมไม่เคยเรียกตนเองว่าไอ้เพื่อนรักด้วย
ค่ะ
สำนวนการเขียนก็ไม่ใช่แตงโม คุณกระติกก็เลยมองว่าเอ๊ะเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ชอบมาพากลแล้วนะต้องขอชี้แจงและในส่วนข้อความในเพจ
ค่ะ
Facebook ที่มันถูกเปิดเผยออกมาตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงณตอนนี้ ไม่ได้กังวลใจอะไรโดยเฉพาะภาพมีดและเลือดในข้อความเพราะต้องการโยงถึงเท่านั้นโดยเป็นเรื่องของคนที่โพสต์ต้องการที่จะสร้างซีรีส์เรื่องหนึ่งซึ่งคนที่ทำเนี่ย เขาบอกว่าน่าจะเป็นบังแจ็คอันนี้คือคุณกระติกบอกว่าคาดว่าน่าจะเป็นบังแจ็คแต่ก็ต้องดูก่อนนะว่ามีใครช่วยเหลือหรือมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้หรือไม่ทำไมถึงได้รูปไปอ่ะก็มันอยู่ในเครื่องของแตงโมไม่ใช่หรอใช่ไหม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยจะไปแจ้งความอย่างแน่นอนเพราะเสียหายและโดนกล่าวหาว่าเป็นคนลงรูปหากตำรวจจะสืบต้นตอก็คือโทรศัพท์ของแตงโมโดยตำรวจได้คืนของกลางไปให้แม่แล้วและแม่เนี่ยก็ต้องไปให้ปากคำกับตำรวจต่อไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนที่คุณแม่นะคะมีการยืนยันว่าคุยกับบังแจ็คแล้วก็ต้องถามกันค่ะว่าคุยอะไรและโดนหลอกหรือไม่ส่วนนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ค่ะที่มั่นใจว่าเป็นการฆาตกรรมนั้นถ้าไม่จริงและสร้างความเสียหายให้คนบนเรือยืนยันเลยค่ะฟ้องแน่นอนเพราะตอนนี้เดือดร้อนมากค่ะ